สวัสดีครับเพื่อนๆครับพบกันอีกแล้วครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KS Savanh Channel สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนการทำ อินโทร เท่ๆด้วยโทรศัพท์มือถือ เช่นเก่าเช่นเคยครับก่อนที่จะไปชมก็อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ อันดับแรกนะครับให้เพื่อนๆมาที่ Google เลยครับ เปิด Google ขึ้นมาเลยครับ พิมพ์คำว่า ทำ อินโทร พิมพ์คำว่าทำ อินโทร เสร็จแล้วกดค้นหาเลยครับ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ ให้เพื่อนๆกดที่ข้างบนนี้ครับ มีคำว่า New Intro 3D เพื่อนๆกดเข้าไปเลยครับ กดเข้ามาจะเป็นหน้าตาแบบนี้ ให้เพื่อนๆกดตรงจุดข้างบนซ้ายมือนี้นะครับ ที่เป็นจุดๆกดเข้ามาเลยครับ เลือกตัวที่2ครับ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ เพื่อนๆเลื่อนลงมาให้สุดเลยครับตรงนี้ แล้วกด Intro ก็จะขึ้นมาเยอะแยะเลยครับ ให้เพื่อนๆลองเลือกหาตามใจเลยครับ เดี๋ยวผมจะลองเลือก ทำเป็นตัวอย่างสัก Intro หนึ่งนะครับ Intro ไหนดีเอ่ย เห็นไหมครับมีเยอะเลยครับ เอาตัวนี้แล้วกันครับทำเป็นตัวอย่าง จิ้มเข้าไปเลยครับ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ ให้เพื่อนๆกดที่มีคำว่า Open นี้นะครับข้างล่างของ Intro ที่เราเลือกนะครับ จิ้มเข้าไปเลยครับ ก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ ให้เพื่อนๆกดมาที่เป็นรูปกล่องด้านข้างนี้นะครับ จิ้มเข้ามาเลยครับ ก็จะขึ้นแบบนี้ แล้วสังเกต ตรงนี้จะมีคำว่าแท็กนี้นะครับ มีแท็กนี้ให้เราใส่ข้อความ ชื่อของเราเองนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ เปลี่ยนตรงนี้เป็นชื่อช่องของผมนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ ผมจะใส่ว่า KS ที่มีคำว่าแท็กต้องใส่ให้หมดเลยนะครับ ถ้าตัวนี้ขึ้นเหมือนกันก็ใส่ให้เหมือนกันเลยครับ อันนี้จะใส่ว่า สวรรค์ อันนี้ก็ใส่เหมือนกันครับสวรรค์เหมือนกัน มีตรงไหนอีกครับที่มีคำว่าแท็ก ตรงนี้ครับ ใส่คำว่า Channel นี่นะครับ ที่มีข้างหน้าคำว่าแท็กนี้เราใส่หมดแล้วนะครับ พอใส่หมดแบบนี้แล้วเราก็ไปที่มี3ขีดตรงมุมตรงกลางนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ เลื่อนมาหาคำว่าดาวน์โหลด กดดาวน์โหลดเลยครับ แล้วขึ้นหน้าตาแบบนี้ให้เพื่อนๆกดที่ Start Video ตรงนี้เลยครับ ก็จะเริ่มทำการดาวน์โหลดให้เรานะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดมาตอนดาวน์โหลดใกล้เสร็จเลยนะครับ เหลือประมาณ1 นาทีครับ ดาวน์โหลดใกล้เสร็จแล้วครับ ดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ครับ ให้เรากดที่ดาวน์โหลด your video เลยครับ กดดาวน์โหลดอีกทีครับ เสร็จสิ้นครับสำหรับการดาวน์โหลด แต่ intro ที่เราได้มานะครับ มันยังไม่สามารถนำไปใส่ใน KineMaster ได้นะครับ เราต้องทำการแปลงไฟล์ก่อน โดยใช้แอป InShot นะครับ แอปนี้ครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่มีก็ไปโหลดมาได้ที่ Play Store นะครับ กดเข้ามาที่แอป InShot เลือกวิดีโอ กดคำว่าใหม่ เลือกวิดีโอที่เราจะมาแปลงเลยครับ ให้เพื่อนๆกดไปที่ตรงผ้าใบ กดที่ 16:9 แนวนอน แล้วกดติ๊กถูก ลบลายน้ำ ลบฟรี กดคำว่าบันทึก บันทึกเลยครับ คุณภาพก็กดที่สูงสุดเลยครับ 1080p ทำการแปลงไฟล์แล้วครับ เรียบร้อยครับ การแปลงไฟล์วิดีโอ กดออกเลยครับ มาดูกันครับว่าเรานำไฟล์ที่เราแปลงมาเมื่อกี้จะใส่ใน KineMaster ได้หรือยังครับ ลองเข้า KineMaster เลยครับ กดหน้าใหม่เลยครับ กดตรงเครื่องหมายบวก 16:9 แนวนอนนะครับ นำวิดีโอที่เราแปลงมาเมื่อกี้ อยู่ไหนเอ่ย InShot ครับ กดเข้าได้แล้วครับ เห็นไหมครับ